กด subscribe กดไลค์กดแชร์บ่าวลุปลองแลจะพาเพื่อนๆไปลอง สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับวันนี้บ่าวลุปลองแลนะครับพาเพื่อนๆมาลองอย่างหนึ่งนะครับซึ่ง เป็นเป็นเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากนะครับวันนี้จะบอกไง <laughs> ทางศูนย์บริการโทรมาแล้วนะครับว่า ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับตอนนี้โอ้ยรถขุดของบ่าวลุปเองนะครับ ก็ เป็นเป็นเป็นอะไรที่นอนไม่หลับเลยนะครับหลายคืนแล้วนะครับเพราะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วมันเป็นภาระอันหนักหนาของบ่าวลุปเหมือนกันนะครับ ทั้งรถไถตัวแมสซี่นะครับแล้วก็ คือเวลาเราไปไถใช่ไหม ก็จะมีบางคนใช่ไหมครับ เขาบอกว่าเอ๊ะมีรถขุดไหมอะไรเนี่ยให้มาขุดคูขุดแนวลงท่ออะไรเงี้ยครับบ่าวลุปก็ไม่มีรถแต่ว่า ก็มีหลายคนนะครับที่ ที่ถามหานะครับถามว่าถ้ามีรถก็จะ จัดจ้างมาให้บ่าวลุปเนี่ยช่วยดูแลบริการให้หน่อยนะครับ และนะครับ บ่าวลุป ก็เลยไปดูมานี่ อะไรมองเห็นไหม นะครับ รถขุดนะครับ หลักๆแล้วนะครับก็แถวนี้นะที่ ที่พอจะดูได้อยู่ก็มีอยู่สี่ค่ายนะครับ นี่นะครับก็ตั้งแต่ ยันมานะครับโกมัตสุโคเวลโค แล้วก็ xcmg แล้วก็มีอีกค่ายนึงนะครับก็คือยังไม่ไปดูนะครับแต่ว่าตัดสินใจว่าไม่ได้ซื้อนะครับก็เลยไม่ได้ไปดูก็คือไอ้เจ้าตัวคูโบต้านะครับ ราคาคูโบต้ามันก็ สูสีกันกำเกือบทั้งหมดแหละครับพอๆกันแต่ว่าแต่เห็นแล้วว่ามีหลายหลายคันนะครับแถวเนี้ยเขาก็บ่นๆก็มีปัญหาบ้างนะครับแต่ นะครับ สิ่งที่บ่าวลุปไปดูมานะครับ มันก็เป็นตัวเลือกหนึ่งหนึ่งนะครับอย่างเช่นนี่ โคมัตสุอืมรสดีนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องปรุงรสนะ <laughs> อันนี้นะครับแบรนด์ที่ยี่ห้อดังนะครับก็คือว่าเราจะมองเห็นโคมัตสุใน รถใหญ่ทั่วไปใช่ไหม รถอ่า พี ซี สองร้อยนะครับอะไรเงี้ยก็เป็นเป็นรถที่ดีมากๆนะครับ แต่พอไปดูนะครับไอ้เจ้าตัวห้าสิบหรือตัวอะไรก็เรียกสี่เจ็ดอะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ค่อยได้ เดี๋ยวนะครับไปดูตัวไหนมาวันนั้น อ๋อไปดูใช่ดูตัวสี่เจ็ดหรือสี่ห้าประมาณนี้ครับ ราคาอยู่ที่ สองล้านบาทไม่รวมดอกเบี้ยนะครับสองล้านนี่ยังไม่รวมดอกเบี้ยนะโอ้โหมัน จับไม่ไหวนะครับ จับไม่ไหวจริงๆนะก็เลยเปลี่ยนใจนะครับปรึกษาพี่ๆในในกลุ่มหลายคนนะครับ เดินทางไปดูอีกตัวหนึ่งนี่โกมัตสุชื่อชั้นอะไรไม่ใช่ขออนุญาต อ่าโคเบโคนะครับชื่อชั้นก็ พอๆกันนะครับ ส่วนเจ้าตัวโคเบโคเนี่ยข้อดีก็คือดอกถูกนะครับดอกถูก ดอกไอสามกว่าๆนะครับแต่แต่ตัวรถเองเนี่ยตัวที่มีเทอร์โบเนี่ยรู้สึกหนึ่งล้านหกแสนแปดประมาณล้านเจ็ดนะครับ บวกนู่นบวกนี่ค่าทะบงทะเบียนอะไรก็เตรียมเงินไปประมาณล้านเจ็ดนะครับเตรียมใจไปมากกว่าเพราะว่าเราใช้ระบบการผ่อนใช่ไหม นะก็เก็บไว้ในใจนะครับ แล้วก็ตัวถัดไปนะครับ <coughs> ไอ้เจ้าตัว นี่ vivo ไอ้ วี โอ วี โอ ศูนย์ห้าห้านะครับ ในค่ายของยันมาถามว่าทำไม ถึงไปมองในค่ายของยันมานะครับเพราะว่าไปที่โคเวโคนะครับปรากฏว่า เครื่องยนต์นะรู้สึก รู้สึกจะเป็นเครื่องยนต์ของยันมานะครับ เอ๊ะจำไม่ค่อยได้นะครับไม่รู้ตัวไหนแล้วแหละไม่รู้โคมัตสุหรือโคเบโค โคโคเบลนี่แหละเออโคเบโคนี่แหละครับ ในโคเบโคนะครับใช้เครื่องยนต์ของยันมาก็เลยว่า ยันมามันก็ต้องมีดีแหละนะมันก็เลย บอยไอ้ค่ายอื่นเขาก็เลือกเครื่องยนต์ของของเจ้าตัวยันมาเนี่ยไป พอไป ไปที่ยันมาใช่ไหมครับก็ไปสอบถามราคา ราคาก็ ไม่ได้ถูกนะครับตัวยันมานะครับ เราคิดว่ามีแต่รถเล็กแต่ ตัวยันมาราคาก็ สูงเหมือนกันนะฮะ แต่ที่สูงกว่านั้นก็คือดอกเบี้ยนั่นเองนะครับเพื่อนๆดอกเบี้ยของยันมานะห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ดูไปดูมานะครับ รวมดอกเบี้ยรวมเงินต้นแล้ว ประมาณสองล้านนะครับสองล้าน สองล้านเหยียบทั้งโคเบโก้แล้วก็ ยันมานะครับ เพลินนะครับ นี่ พี่เขา ที่บรรลุศูนย์บริการที่บรรลุไปซื้อเมสซี่มานะครับแกรู้ว่าบรรลุ จะซื้อ รถขุดแกก็เลยมาเสนอครับนี่ครับยี่ห้อใหม่เห็นไหมครับ เพิ่งมาทำตลาดในเมืองไทย xcmg นะครับ China Machine นะครับ ก็ว่ากันว่าเป็นอันดับหนึ่งของ ของ ผู้ผลิตเครื่องจักรของจีนเลยทีเดียวนะครับ ก็น่าสนใจนะครับในส่วนของ xcmg นั้นมีข้อเสนอพิเศษ พิเศษจริงๆนะครับตั้งแต่ปลายปีแล้วบรรลุ บรรลุ คุยกับพี่เขานะครับก็ตอนนั้นก็มีดอก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับเจ้าตัว ขุดที่บรรลุสนใจก็คืออยู่ในช่วงห้าตันนะครับตัวนี้ก็เป็น ห้าจุดห้า นะครับดอก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โอ้โห ยอดอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสน บาทนะครับ ตัวนี้น่าสนใจนะครับอืม เห็นแล้วก็อืมเลยนะครับตรงที่ไม่มีดอกนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ เขามาส่งรถแล้วนะบรรลุจะทำการรับรถนะครับโอ้ดีใจด้วยดีใจด้วยตบมือเลย <laughs> แต่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรนั้นนะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเอาละครับตอนนี้ก็ มาแล้วนะครับจอดอยู่หน้าบ้านบ่าวลุปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับตัวที่บ่าวลุป เลือกนะครับจะเป็นยี่ห้ออะไร <laughs> เดี๋ยวข้ามถนนกันไปชม มาแล้ว xcmg นะครับ เลือกได้เลยครับเลือกได้แล้วนะ นี่ครับ อยู่บนรถสไลด์กันเลยนะครับ ลงมาจากกรุงเทพ สวัสดีครับ อันนี้มาจากกรุงเทพเลย
ครับผม
อ๋อศูนย์ศูนย์ที่กรุงเทพนี่อยู่ตรงไหนครับ
อยู่วังน้อย
วังน้อยอ๋อโอเค ลงตรงมา ตรงนี้เลยนะครับ อ่า เป็นไงครับเพื่อนๆ China Machine เอ็กซ์ อี ห้าสิบห้า ดี เอ นะครับ น้ำหนักทั้งหมดตัวรถนะครับก็คือ ห้าจุดห้า ตันนะครับแต่น้ำหนักจริงๆแล้ว ห้าจุดเจ็ด ตันนะครับ ที่เลือกตัว ห้า ห้าจุดห้า ตันนะครับเพราะว่ามันน่าจะใช้งานได้หลากหลายมากกว่า ตัว สามจุดห้า ตันนะครับ ใจก็อยากได้ สามจุดห้า ตันเหมือนกันแต่ แต่บอกรู้ว่า เพิ่มเงินอีกนิดนึงก็จะได้ ห้าจุดห้า ตันน่าจะ น่าจะโอเคนะครับ นี่ครับ อ๋อ มาแล้วนะครับเดี๋ยวทำการลงกันนะครับ xcmg โอ้โหนี่ นี่ นี่ถ้าแถมลังนี้ลงให้ทั้งลังเนี่ยจะดีใจมากเลย <laughs> ก็น่าจะเป็นพวกอุปกรณ์คู่มืออะไรเงี้ยพวกอะไรอะปัจเจอะไรเงี้ยครับแถมมาให้ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆโอ้โห เป็นคนชอบทำนู่นทำนี่นะครับ แต่รอบนี้อ่าเน้นทำนี่มากกว่าครับ <laughs> เอาครับเดี๋ยวไปลงฝั่งนู้นกันนะครับ อ่าเดี๋ยวปลดพันธนาการก่อนครับ ปลดโซ่ก่อนปลดโซ่ อ่าต้องมาไกลนะครับ ต้องล่ามมา อ๋อ ล่ามก็ไม่เยอะมากนะครับก็คือ ตัวตีนรถแล้วก็ ตัวบูมนะครับแล้วก็ แขน มาไกลนะครับ คือทีแรก อ้าวลงแล้วลงแล้ว โอ้ดูนะครับ อ๋อมีขาค้ำนี่ขาค้ำครับ ครับ โอ้ยเจ๋งนะครับเจ๋ง <laughs> รถสไลด์ เป็นรอบที่สองครับรถสไลด์มาถึงหน้าบ้านผม <laughs> อ๋อมีมีสลิงนะครับ ช่วยในการ ขึ้นป้องกันการสไลด์นะครับ อ๋อมันก็ไม่ง่ายสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่ได้ยากอะไรมาก มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันครับ การ ขูดนัดลุก ขูดนัดสองวันสามวันไปทำงาน
อ่าได้ได้ไหม
ได้ครับเบื่อได้หลอดเกงออกได้ พี่ตัวลังมิดครับตัวลังมิด ครับ ก็คลิปสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปอ่ามาส่งมอบรถนะครับ ก็ได้เห็นกันแล้วนะครับ ว่าตัวไหนที่บ่าวลุปเลือกนะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปนะครับบ่าวลุปจะทำแบบเป็นคลิปรีวิวต่างหากนะครับ ก็ คงจะได้ชมกันนะครับ ลงต่อจากคลิปนี้เลยนะครับ อ่า นะคลิปนี้บ่าวลุปขอจบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเรามาดูคลิปรีวิวกันคลิปต่อไปนะครับ ว่ามันมีข้อดียังไงนะครับไอ้เจ้าตัว xcmg เนี่ยทำไมบ่าวลุปจึงเลือกนะครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกันอีกทีโอเคครับ สวัสดีครับ